สวัสดีครับ มาพบมาปะกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาแหมแล้วนะครับ วันนี้ก็จะได้เวลาแปลงร่างเป็น เจ้านาแหมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาหยอดเข้านะครับ เอาไปดูกันเลยนะครับว่า เกษตรกรบัดเดียวเปิ้นยะนากันจะใดนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็ ปั่นไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ปั่นไว้หนึ่งรอบนะครับ ปั่นเพื่อให้ หญ้า ในนามันแห้งนะครับ ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วกำเดียวเราก็จะมาปั่นรอบที่สองนะครับ พอปั่นรอบที่สองเสร็จ เราก็จะใช้รถไถน้อยนะครับหยอดเข้านะครับ ใช้รถไถนะครับหยอด รถไถเดินตามนะครับ หยอดแบบหยอดแห้งนะครับ บ่ได้หยอดน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำเหมืองมันยังไม่มีน้ำเตื้อนะครับ ชีวิตเกษตรกรก็เป็นที่เอี้ยนะครับต้อง เปิ่งฟ้าเปิ่งฝนนะครับถ้าฝนบ่ดี น้ำบ่ดี ผลผลิตมันก็บ่เต็มร้อยเตครับ ครับ อันนี้ก็ใจรถไถใหญ่ปั่นแล้วนะครับปั่นรอบสองนะครับ นี่ปั่นรอบสองนะครับ ถ้าปั่นรอบเดียวมันหญ้ามันบดตายนะครับ มันต้องปั่นสองรอบ ครับ เอารถ ไถ ใหญ่ออกแล้วรถไถน้อยก็จะลงแล้วนะครับ รถหยอด ครับ อันนี้ก็คือเครื่องหยอดเข้านะครับ ก็จะมีกระป๋องหยอดเข้าตรงนี้เนาะ ครับ กระป๋องหยอดเข้าแล้วเอาเข้าก็ใส่นะครับ แล้วมันก็จะออก ไหลลงตามท่อที่มัน นี้ไว้นะครับ
แค่เขาโดนไม่พูดนะ ถ้าเขาโดนพูดนะ ยามันหมดนะ ยามันหมดนะ ไหนห้างก็ไปหาไหน อยู่ใกล้น้ำทาใช่ไหมบิน ยามันหมดมันจัดยามันหมด
อันนี้ก็ใช้รถไถน้อย หยอดนะครับเข้า ใช้รถไถ ลากเครื่องหยอดนะครับเข้ามันก็จะหยอด ก็จะไหลลงตามรูที่
ของพี่เขียวนะพี่เขียว
เปิ้นทำไว้นะครับ ครับ ตอนนี้กำลังหยอดนะครับ กำลังหยอด ก็คือใช้รถไถน้อย ลากเครื่องหยอดนะครับ เข้ามันก็จะลงตามช่องที่เปิ้น ทำไว้นะครับ ครับการทำนาสมัยใหม่มัน ต้องใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับอันมันบ่ตันกินละ ถ้าเป็นเหมือนทำเหมือนสมัยเก่านะครับ อันนี้นา 4-5 ไร่ก็ ใช้เวลากับประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ถึงปั่นถึงหยอดนะครับ ตอนหยอดนี้ถ้ามันฝนบ่ตกนี่มัน เข้ามันจะลงดีนะครับ เพราะว่าหัวยอดมันจะบ่ตันนะครับ แต่ถ้า ฝนตกหรือว่า พื้นดินมันเปียกเกินหัวยอดมันชอบตันนะครับเข้ามันก็จะบ่ลงนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่ลงแน่นอนนะครับ สมัยนี้ต้องใช้รถใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยแล้วครับทำการเกษตรนี่นะ เพราะว่า ถ้าเรามามัวแบบ เหมือนเมื่อก่อนนี่มัน มาตันการแล้วนะครับ ครับ การ ค่าจ้างรถเนาะ รถไถใหญ่นี่ก็ปั่นสองรอบ ก็คิดไร่ละ 1,000 บาทนะครับ แล้วรถหยอด ที่รถไถน้อยที่เปิ้นเอาหยอด ไร่ละก็ประมาณ350 บาทนะครับ ถ้าเป็นจ้างแรงงานคนนี่ ไร่หนึ่งก็เป็นพันนะครับ จ้างแรงงานคนที่ปลูกนะครับ ครับสมัยนี้ก็ส่วนมากจะหยอด แห้งกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันสะดวกนะครับ ถ้ามันรอน้ำรอฝนมันมาตันการแล้วนะครับ
5 วันก่อนฝนตกโอ้ย ขอเข้ามา
ครับ อันนี้ก็ ที่เปิ้นหยอดก่อนนะครับ มันก็จะออกประมาณนี้แล้วนะครับเนี่ย อันนี้หยอด มาแล้วประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วก็เนี่ยครับ ข้าวก็ออกแล้วนะครับ แต่บ่มีน้ำใส่นะครับ บริเวณใกล้เคียงหมู่นี้เปิ้นก็หยอดกันหมดแล้วครับ ครับ เป็นใดพ่องครับ หลังจากได้ดูการทำนาแบบสมัยใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้เปิ้นบ่ปลูกกันแล้วนะครับ เปิ้นใช้เครื่องทุ่นแรงกันหมดแล้วนะครับ ครับ จะใดผมก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ จะไปลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาตวยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม